นี่ อุ้ย สวัสดีครับผมผมศักดิ์ช่องที่ชาวดอยครับผมมื้อนี้ ผมก็ บ่ได้ไปไกลครับผมมื้อนี้ผมเองก็ เลยหมู่บ้านมานิดนึงก็ขึ้นดอยนี้นะครับดอย อี พี แรกที่ผมมาเก็บเป็น อี พี แรกเนาะแต่ผมมาเบิ่งว่ามีคนเก็บบ่แต่ว่าเบิ่งลักษณะเนี่ย บ่น่าสิรอดพี่น้องมันมันใกล้หมู่บ้านโพดว่าบ่ว่าถ้าใกล้หมู่บ้านมันคนสิมาเก็บหลายพี่น้องเดี๋ยวลองมาลุ้นนำกันว่าขึ้นไปมันสิพอบ่ครับผม ครับผมตามกันไปเลยครับผมพี่น้องยามมาจนขาสั่นครับผม ต้นไผ่หลายๆพี่น้อง แต่ว่าต้นนี่หลายขนาดครับผมต้น มีแต่ห้อยตุนตุนตุ้มยอดสุดยอดเลยครับพี่น้อง นี่พี่น้องเอาเหล็กเอาชัยก่อนลุง นี่ อุ้ย นี่พี่น้องดอกนี่กำลังขึ้นครับผม อยู่ดิ กำลังแตกสองสองดอกอ่อนๆเลยครับผมโอ้ยงามขนาด นี่ครับแต่ละดอกก็งามต่างกัน โอ้พี่น้องเอ้ย นี่ครับผม โอ้ อันนี้แก่แล้วบ่ครับผม โอ้ ใหญ่ขนาดครับผม โอ้ นี่ครับผม ไปเสียบเสียบมาเลยครับผม <laughs> โอ้ โอ้แข็ง อืม นี่ ที่ใต้คอนใหม่นี่พี่น้อง โอ้ พี่เนี่ย เลิกเลิกเป็นด้วย อุ้ยนี่ นี่พี่น้อง โอ้นี่ โอ้แก่แล้วครับผมดอกนี้ ตามหลักมันบานลายมือแล้วครับผมเนี่ย นี่ครับผมมันกำลังขึ้นครับผมเห็นบ่เขียวๆครับผมนี่นี่ นี่ นี่มันเป็นดอกน้อยๆครับผมนี่ มันกำลังขึ้นครับผมอันนี้ต้นมันได้นี่นี่ นี่ นี่ นี่มันกำลังขึ้นนี่ นี่ สองสามมือพี่น้องก็สองมือก็ขึ้นลำบากแล้วครับผม โอ้โหดอกนี้ครับผมโอ้ใหญ่ขนาดโอ้ อือ สามดอกนี่ก็อิ่มแล้วพี่น้อง โอ้โห โอ้พี่น้อง อ้าวโถ โอ้ นี่ครับผม โอ้ พี่น้องพี่น้อง อ๋อ โอ้มันแข็งงานพี่น้องเด้อ มัน <laughs> โอ้ย นี่ โอ้นี่ครับผม นี่นี่นี่โอ้ดอกพี่น้อง ซ้ำแขนบนโอ้ อือโอ้ดอกงามขนาดครับผมดูดิ โอ้ ค่าขนาดครับผม สุดยอดครับพี่น้องเต็มแล้ว โอ้โหใหญ่ อืมนี่สิคุณให้เบิ้ง นี่ครับผม มันเล็กสำเลย โอ้พี่น้อง บ่ได้เอามีดมาบ่ได้กินนะครับผมเด้อ พูดนะ มันต้องขุด <laughs> โอ้ นี่ คุณไหนครับผมดูดิมันเลิกได้ครับเด้อ โอ้ นี่ พี่น้องงามขนาดเลยดอกเป็นไงเลยไปเนี่ย มันเลิกขนาดเป็นเลิกมันสี่นิ้วกับห้านิ้วนะความเลิก นี่ครับผม อี พี นี้นะครับเนาะ ก็ได้เต็มกระตาหนึ่งครับกับไทยเน่บ่ไทยเน่ครับผมบอกว่า คือการถ่ายในไปไทยเน่ของผมคือว่า ผมต้องตั้งกล้องแล้วที่ว่าจะได้งานแต่ละงานเนี่ยผมต้องตั้งกล้องอีกสองตัวอันนี้ครับเดี๋ยวกล้องอันนี้อันนี้อีกสองแล้วก็กล้องที่ผมถ่ายเป็น GoPro คือถ่ายหลายมุมหลายหลายช็อตแล้วก็ บางเทื่อก็ มันยุ่งยากขนาดพี่น้องว่าจะถ่ายเสร็จในคลิปนึงใช้เวลาสี่ชั่วโมงงานทั้งหมดใช้เวลาสี่ชั่วโมงแต่คลิปที่ผมถ่ายมาเนี่ยมันก็มันสั่นจริงๆแล้วมันใช้เวลาโดนขนาดพี่น้องแล้วก็หินก็ ที่ปักก็บ่ใครพี่นี่มีแต่แกนหินปักก็เพิ่นต้นเล็กๆยังงอครับเล็กขาเนี่ยขากล่องครับผมเนี่ย โอเคครับผมและอีกอย่างผมก็ที่ว่ามีคอมเมนต์อะไรว่าผมว่าดูว่ายังก็ คือผมเวลาเทสงานเวลาเทสงานผมผมจะตั้งกล้องหลายตัวครับผมส่วนกล้องที่ถ่ายอยู่นี่อยู่เนี่ยมันคือเป็นกล้องจาก YouTube เนาะอันนี้กล้องแอปฟ้าผมแอปฟ้าพวกนี้เวลาผมถ่ายผมจะเอานี้ไปลงแอปฟ้าคือกล้องกล้องตัวนี้ครับผมเนี่ย นะครับ นี่ครับผม โอเคครับผม จะได้ฝากติดตาม อี พี ต่อไปนะครับเนาะ วาสิมานบ่ครับผมเนี่ย โอเคครับผมจะได้ก็ ขอบคุณแล้วครับที่เขามาชมตั้งแต่ต้นคลิปจบคลิปนะครับเนาะและ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าครับผมและขอบคุณครับ ที่ subscribe ให้ครับผมส่วน อี พี นี้ผมก็สั้นนี้แหละครับผม ห้อยขนาดครับผมนี่ มันก็ได้แน่ครับนี่ครับผม มานอยู่มานอยู่ ครับผมโชคดีอย่างหนึ่งคือแสดงว่ายังไม่ยังไม่มีไผขึ้นมาเก็บก่อนนานนานที่ผมมาเนาะถ้ามันขึ้นเข้ามาเก็บก่อนอาซิเมิดบ่มีเหลืออันนี้แสดงว่าคนบ่มีคนขึ้นเข้ามาโอเคครับผมจะได้ฝากติดตาม อี พี ต่อไปนะครับเนาะ สวัสดีครับผม